สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ศุกร์แล้วนะคะศุกร์ที่ยี่สิบ
อืม
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เริ่มต้นวันศุกร์ที่แสนสดใส เพราะฉะนั้นบอกเอาไว้เลย บ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดง เชิญเข้ามาร่วมกับกิจกรรมชมรมคิ้วคิ้วของเรากันหน่อยนะคะ
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยเด็กๆมันน่ารักจริงนะโอ้ลูกน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็อยากจะส่งน้องๆ
อืม
บางคนเนี่ยมีลูกมีหลานน่ะแท็กมาหาพี่กิ้งบอกว่าพาลูกเข้าวงการหน่อย
อา
มีไหม มีไหมแบบเอ้ยหลานอยากเป็นดาราอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
เออ
เอาน้องมาร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะ Cute Cute Family Club นะคะคุณผู้ชมก็แค่ลงภาพความน่ารักของลูกๆหลานๆของตัวเองนะคะ
อืม
คลิปไม่เกินสามนาทีนะใน TikTok ของตัวเองนั่นแหละแล้วก็ตั้งชื่อแคปชั่นเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นของน้องๆรวมไปถึงอายุด้วยนะคะแล้วก็ติด แฮชแท็ก Cute Cute Audition หรือว่า
อืม
Cute Cute Family Club ก็ได้ค่ะเพราะว่าเรากำลังจะมีครอบครัวความ cute นะคะทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้าก็คือหลังรายการของเราเนี่ยแหละเทปแรก on air วันแรกวันเด็กเลย
อ๋อเดือน
อืม
ใช่ไหม
มกราคมเหรอ?
สิบเอ็ดมกราคมใช่ค่ะแล้วตอนนี้เราคัดเลือกแบบไม่จำกัดความสามารถเลยนะคะแค่มีความน่ารักกล้าแสดงออกตามวัยแค่นี้ได้เลยค่ะสมัครมาแสดงความน่ารักกันได้แล้วก็อย่าลืม
ค่ะ อืม
add ไลน์เพื่อพูดคุยกับคิ้วคิ้วได้ที่ คิ้วคิ้ว Family Club นะคะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โฮ แล้วเด็ก ๆ สมัยนี้นะ น่ารัก ความสามารถเยอะ บางคนมีพรสวรรค์ตั้งแต่ตัวเล็ก ๆเลย
จริงๆยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพี่
อืม
อืม
กิ้งเนี่ยเอาลูกมาสมัคร
ค่ะ
ไม่น่าทัน
น่าจะต้องซีซัน สามประมาณนี้
เออ เพราะว่าเขาเริ่มต้นเดี๋ยววันเด็กเป็น
ไม่น่าทัน
อี พี แรกแล้ว
ใช
อีพีแรกวัน่เด็กนี้
ใช่ไหม โอ้โห พี่กิ้ง
ทันไหม
กว่าจะท้องเออ
กว่าจะท้องกว่าจะลูกกว่าจะโต
ใช
ราย่การยังอยู่
อืม ก็เริ่มมีตั้งแต่วันนี้เลย
วางแผนไว้เลยเผื่อซีซันสอง
หาเจ้าภาพร่วมก่อน เออ เพราะของแบบนี้ทำคนเดียวไม่ได้
เซเว่นมีขายไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้นะแบบนี้
<laughs>
เออ ก็มารอชมความน่ารักของน้อง ๆ กันได้เลยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยคนเรามีความพยายามเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ารถเทรลเลอร์
อืม
ยี่สิบสอง ล้อคันนี้ พยายามผิดที่ผวากันทั้งถนนค่ะ
เหตุด้วยครับ
แต่ว่าพอสั่งมาแล้วชดใช้ยังไงไหวเนี่ย
เออ
วอดขนาดเนี้ย
ครับ
จากการวางเพลิงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาบ้านเราช่วงหน้าวางยาแล้วครั้งนี้วางยาไซยาไนด์ด้วยเขาต้องการอะไรหวังอะไรมาติดตามต่อกันช่วงหน้าค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเขาจะมีเรื่องอ่าชอบมายืมเงิน เนี่ยกับยายนี่ยายเขายืมไปเงินเก่าห้าหมื่นยังไม่คืนและอันใหม่ยืมทองไปอีกบาทหนึ่ง แต่ส่วนของแม่หนูเนี่ยไม่ไม่ทราบจำนวนเงินเป็นวันที่
ไม่ว่าจะเป็นคนขับ เหยื่อที่ถูกชน หรือต้องเสียคนรัก ต่างก็เจ็บปวดทุกคน save ชีวิตหยุดขับเร็วกับโตโยต้าถนนสีขาว
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง สิบ ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
นิยามของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว คราบหนักสู้ได้ด้วย Breeze สูตรน้ำ
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน เจ็ดสิบ เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน ผิวเนียนใสไม่สะดุด ใหม่วาสลีน
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove Hya Keratin Shine
นิยามของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว คราบหนักสู้ได้ด้วย Breeze สูตรน้ำ
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ทุกการเรียนรู้เล็กๆของลูก ยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ แล้วเลือกเสริมด้วยซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน ที่มี ดี เอช เอ และโอเมก้า สามสิบหก ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ตีห้าสี่สิบแปดนาทีค่ะคุณผู้ชมถ้าบ้านเรามีกล้องวงจรปิดเนี่ยลองดูนะคะเพราะว่าวันดีคืนดีนอกเหนือจากจะเอาไว้ตรวจสอบสิ่งของได้แล้ว
อืม
มันเอาไว้ตรวจสอบพฤติกรรมแปลกๆของคนข้างบ้านที่มีต่อบ้านเราได้ด้วยนะคะ
จะป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
เริ่มจะมีอาการแปลกๆจากคนไม่เคยขโมยของก็ขโมยของ
แล้วคนในบ้านบางทีอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะอาจจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดสักนิดนึงนะเพราะว่าถ้าปล่อยไปไปบ้านอื่นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะไม่เสียคอนเซปต์ข่าวเช้าค่ะข่าวเช้าอารมณ์ดีต้องมีงู
งู
ครั้งนี้ตัวใหญ่มากที่สุราษฎร์ธานีใหญ่ขนาดไหนอ่ะลองไปดูค่ะ
อืม
กรรมมนุษย์ไม่น่าเป็นแบบนี้ไงงูงงเลยอ่ะ
<laughs> เออ น้องงูงง
ตาย เออยอมใจยอมใจพี่เขาจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่เลยกันหน่อยพาพอแล้วออกจากบองหลาไม่ไหวและจ้องตาใกล้เหลือเกิน
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะคุณผู้ชมแก๊งวัยโจวัยกระเตาะขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันและพฤติกรรมแบบนี้มันน่าตีมือจริงๆเลยค่ะ
แล้วก็ดูอุกอาจขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้ามีบทลงโทษที่แข็งแกร่งมากกว่านี้เหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนก็ได้
อืม อืม
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะยังอยู่ในเรื่องราวของเยาวชนเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เนี่ยไปเจออริอยู่ริมถนนใช่ไหมแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไปหาถึงหน้าบ้านบุกยกพวกไปแล้วก็กระหน่ำพังข้าวของเละเทะเลยค่ะ
มึงเจอกูมึง
หมื่นบาทนะแค่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับประหยัดไฟทันทีอย่างน้อยเนี่ยเดือนละพันห้าร้อยบาทนะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนนะครับ
อย่าช้าเลยนะต้องบอกแล้วนี่แถมแอร์ด้วยนะแอร์ถ้าเป็นซื้อข้างนอกแบบนี้นะยังไงก็ต้องมีเป็นหมื่นบาทแน่นอนแต่ว่าวันนี้อยู่ในแพ็กเกจนี้เลย
เออ ใช่แล้ว
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะคะรีบโทรมาก่อนนะคะ
เก้าพันบาทนะครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หรือว่าแอดที่โซล่าสามสี่ค่ะ
ครับ อ่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับบุกไปติดถึงบ้านแน่นอนวันนี้บ๊ายบายนะครับ
ขอบคุณครับ ดูอาถรรพ์ผีตากผ้าอ้อมในพื้นที่จังหวัดระยองกันต่อนะครับที่ชาวบ้านเชื่อว่านี่แหละสาเหตุที่ทำให้หนุ่มเคราะห์ร้ายคนนี้มองไม่เห็นรถเทรลเลอร์ก็ยังไม่เย็นเลยอ่ะแต่ทำไมจู่ๆขับรถไปแล้วไปชนกับรถ
แบบนี้แค่เพิ่มความระมัดระวังค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการขายของทับที่กันเราเคยได้ยินบ่อยๆเนาะว่าถ้าเกิดว่าฉันขายแบบนี้แล้วเธอจะมาขายที่เดียวกับฉันไม่ได้
อืม อ้าว
จะมาทับลายกันก็ไม่ได้มีปัญหากันเพราะว่าคนที่เขามาก่อนน่ะ
อืม
เหมือนเขาทำฉี่ทับที่ไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้เป็นคนบ้านเดียวกันด้วยอ่ะมาสู้ชีวิตเหมือนกันเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสมาขายข้าวเกรียบปลาเหมือนกันแต่พอมาทับที่กันจะเอากันตายเลยค่ะ
เช้ากินค่ำพอมาเกิดแบบนี้อาจจะไปขายของต่อก็ไม่ได้เพราะว่าถูกดำเนินคดี
ค่ะ
ลองคิดให้ดีๆนะคะก่อนที่จะตัดสินใจนะอะขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะเมื่อวานนี้มียายกับหลานคู่หนึ่งเดินจูงมือกันไปหาพี่เอกภพสายใหม่ต้องรอดค่ะขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าถูกสะใภ้วางยาไซยาไนด์ค่ะ
โอ้
หวังจะปิดชีวิตแล้วก็หวังจะปิดหนี้ด้วยนี่เป็นช่วงจังหวะที่ยาย